สวัสดีครับ ดรอนุสรณ์ครับ
สวัสดีครับคุณวารินครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังนะครับ
ครับก็เป็นคำถามที่คาใจหลายคนนะครับว่าแล้ว เก้าสิบ วันจากนี้ไปเพิ่งเริ่มเมื่อวานนี้นะครับ สิบสี่ พฤษภาคมเนี่ยและ เก้าสิบ วันจากนี้ไปเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง และหลังจาก เก้าสิบ วันแล้วเนี่ยมันจะไปทางไหนครับอาจารย์
ก็ดูแนวโน้มแล้วน่าจะดีขึ้นนะครับ สังเกตจากการที่ ไม่ว่าจะเป็นทั้งฝั่งสหรัฐหรือจีนเนี่ย ก็พยายามลด ความขัดแย้งและความตึงเครียดทางการค้ามากขึ้นตามลำดับนะฮะ หลังจากที่มีการตกลงกันได้นะฮะลดภาษีลงมา หนึ่งร้อยสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เป็นเวลา เก้าสิบ วันเนี่ยนะฮะ เราจะเห็นได้ว่า ในกรณีของจีนเนี่ยจีนก็ยกเลิก การชะลอการสั่งซื้อโบอิ้งถูกไหมฮะ
อือฮึ
อันนี้อันนี้ก็เห็นได้ชัดว่ามันเป็นการตอบสนองในในทางบวกนะฮะ แล้วก็สิ่งที่เราเห็นได้ชัดเลยก็คือการตอบสนองของตลาดหุ้นโดยเฉพาะ บริษัทหลายบริษัทที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์สหรัฐเนี่ย ปรับตัวขึ้นไปแรงมาก ซึ่งคนเหล่านี้เนี่ยก็น่าจะมีข้อมูลว่าการเจรจาทางการค้าเนี่ยมันมีความคืบหน้าแล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยก็จะส่งผลบวกต่อผลประกอบการแล้วก็ราคาหุ้นของตัวเองนะฮะ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยผลของการเจรจาที่ประสบความสำเร็จเนี่ย ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะแรงล็อบบี้ของบริษัทข้ามชาติทั้งหลายนะครับที่ ที่มีการลงทุนอยู่ในจีนด้วยในสหรัฐด้วย นะครับ ก็อันนี้ก็เป็น แนวโน้มที่ดีนะ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยมันก็ยังมีความไม่แน่นอนอย่างที่คุณวารินบอกว่าอีกเก้าสิบวันเนี่ยก็ต้องมาดูกันอีกทีหนึ่ง
ครับ
การที่มันมีความไม่แน่นอนเนี่ยมันก็อาจจะทำให้ กิจการหรือธุรกิจบางส่วนเนี่ย จะลงทุนก็ลงทุนไม่เต็มที่ถูกไหม
อืมอืม
จะทำ transaction จะทำธุรกรรมก็รอๆไปก่อนบางส่วนหรือบางอย่างอาจจะเร่งทำไปเลย
อืม
นะเพื่อเพื่อป้องกันความเสี่ยงนะฮะ
อืม
ซึ่งมันอาจจะไม่ใช่การตัดสินใจที่เกิดประสิทธิภาพสูงสุดก็ได้
อือฮึ
นะ เพราะว่ามันมันเป็นสภาวะที่มันไม่ปกติ จากการที่มันมีการกีดกันทางการค้านะฮะ แต่อันนึงที่น่าสนใจก็คือกรณีของไทยที่ รัฐมนตรีคลังของสหรัฐเนี่ย ได้ไป บรรยายได้ไปพูดที่ ซาอุดิอาระเบีย Investment Forum ใช่ไหมที่กรุงริยาด
อือฮึ
แล้วบอกว่าข้อเสนอของเอเชียเนี่ย ก็ค่อนข้างดีนะ แล้วก็พูดถึงไต้หวันว่ามีข้อเสนอที่ดี รวมทั้งประเทศไทยด้วย อันนี้เราก็อาจจะสบายใจได้บ้างว่า อัตราภาษี สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เราก็คงจะไม่ถูกเก็บสูงขนาดนั้นนะฮะ แต่ทีนี้ถ้าเราเราไม่สามารถดึงอัตราภาษีลงมาได้เนี่ย มันก็อาจจะกระทบกับไทยเยอะนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ย สหรัฐเนี่ยเก็บภาษีจากจีนเนี่ยลดลงมา สามสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือเหลือ
อือฮึ
สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมฮะ
ครับครับ
ฉะนั้นก็การเจรจาเพื่อให้อัตราภาษีเนี่ย ลงมาที่ระดับ สิบ หรือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อผู้ส่งออกของไทยครับ
อืม ครับ คืออาจารย์ช่วยถอดรหัสวิธีคิดของทรัมป์ด้วยครับว่าทำไมเขา ถึงใช้วิธีนี้ครับในการที่ดูเหมือน extreme แต่สุดท้ายแล้วทำไปทำมาก็ ลงมาสู่ระดับที่สามารถ negotiate กันได้นะครับจุดประสงค์คือมันมันน่าจะมากกว่าเรื่องของการ การ ที่จะดึง เศรษฐกิจกลับไปที่อเมริกาไหมครับ
คือถ้ามองในทางบวกนะ ในฐานะที่เขาเป็น ผู้นำทางการเมืองที่ เห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมเห็นแก่ประเทศชาติเนี่ย ก็คือเขาก็มีความตั้งใจที่จะพยายามแก้ปัญหาการขาดดุลการค้าจำนวนมากแล้วก็เขามีความรู้สึกว่ามันไม่เป็นธรรมกับสหรัฐถูกไหมฮะ
อืม
เพราะว่าสหรัฐเก็บภาษีต่ำกว่าประเทศอื่นๆฉะนั้นก็ต้อง เจรจากันใหม่นะฮะ ทีนี้สิ่งที่มันเกิดปัญหาก็คือว่ามันไปทำลายระบบพหุภาคี
อืม
แล้วมันไปทำให้ ข้อตกลงทางการค้าภายใต้องค์การการค้าโลก ดับเบิลยู ที โอ เนี่ย
อืม
มันเกิดการสั่นคลอน
อืม
ทั้งที่ระบบการค้าเสรีของโลกที่ดีเนี่ยมันควรจะเป็นระบบที่ ตั้งอยู่บนพื้นฐานของ รูของระเบียบที่ตกลงกันถูกไหมฮะแต่ว่าสิ่งที่ทำพยายามทำเนี่ยมันคือ
อืม อืม
deal base ก็คือใช้วิธีเจรจาต่อรอง
อืม
และเป็นรายประเทศทวิภาคี
อืม
อันนี้ก็อาจจะเป็นเป็นในแง่ที่กลยุทธ์อะว่าเขาเชื่อว่าวิธีเนี้ยมันจะเป็นวิธีที่ สร้างให้อเมริกาเนี่ย มั่งคั่งขึ้นมาได้
อืม
และเป็นและเป็นผู้นำทางเศรษฐกิจเพราะว่าจะมีอำนาจต่อรองมากที่สุด คือถ้าถ้ามันคุยกันใน พหุภาคีเนี่ย สหรัฐก็เป็นหนึ่งในพหุภาคีถูกไหม
อืม
แต่ถ้าถ้ามีการเจรจารายประเทศเนี่ยอำนาจต่อรองของสหรัฐจะสูงมาก เราก็จะเห็นว่าทุกประเทศเนี่ยก็ต้องไปยื่นข้อเสนอที่สหรัฐมองว่าดี ถึงจะถึงจะตกลงกันได้ใช่ไหมฮะ
ครับครับ
อันนี้ก็เป็นเป็นการที่เรามองโลกในแง่ดีว่า คือโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยทำเพื่อประโยชน์สาธารณะนะแต่ถ้ามองในแง่ สเก็ปติก มีการตั้งข้อสงสัย
อืม
สิ่งที่ทรัมป์ทำเนี่ยมันผิดธรรมชาติของความเป็นผู้นำทางการเมืองหรือผู้นำประเทศ
อืม อืม
ก็คือว่าเปลี่ยนกลับไปกลับมาถูกไหมฮะ
อืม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 
และการเปลี่ยนกลับไปกลับมาเนี่ยมันทำให้ราคา สินทรัพย์ทางการเงินตลาดการเงินทั่วโลกเนี่ย มันมีช่องว่างขนาดใหญ่ที่สามารถทำกำไรได้อย่างมหาศาล ไม่ว่าจะเป็นสวิงขึ้นหรือสวิงลง
อืม
นะอันนี้คุณวารินคงสังเกตได้ถูกไหมฮะ
อืมอืม
เขาเพียงแค่ส่งสัญญาณให้เครือข่ายเนี่ยบอกว่าวันนี้ผมจะอย่างนี้นะวันนี้ผมจะพูดอย่างนี้นะจะดำเนินการอย่างนี้นะ ซึ่งมันรู้แน่ๆว่าปัจจัยเนี้ยมันจะทำให้หุ้นขึ้น นะหรือแม้กระทั่ง บอกว่าจะเก็บภาษี หนึ่งร้อยสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กับจีนเนี่ย
อืม
หุ้นมันก็ต้องลงอยู่แล้วฮะ
อืม
และน่าจะลงแรงด้วยโดยเฉพาะบริษัทที่เข้าไปลงทุนใน
อืม
ในจีนเยอะๆหรือมีธุรกรรมกับจีนมากๆถูกไหมฮะ
อืม
เขาก็ส่งสัญญาณให้เครือข่ายว่าคุณก็ไปเก็บได้เลย
อืม
เก็บเก็บหุ้นได้เก็บซื้อสินทรัพย์อะไรได้ถูกไหมฮะ
อืม
แล้วก็เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งผมก็จะคลาย คลายไอ้ไอ้การกีดกันตรงนี้ นะอันนี้มันมันอันนี้มองมองในแง่ในแง่ที่มีข้อสงสัย นะ ซึ่ง อันนี้ก็ก็เป็นสิ่งที่ สื่อมวลชนนักวิชาการหรือรวมทั้งนักการเมืองฝ่ายค้านในสหรัฐเนี่ยก็ตั้งข้อสงสัยอยู่ แล้วมีมีการมีการกล่าวหาอยู่ ก็ก็ก็มันก็มีความเป็นไปได้นะคุณวารินมองไง
อืม
เป็นไปได้มากเลย
อืมครับ
นะ และทีมทีมของทรัมป์เนี่ยหลายคนก็มาจาก มาจาก Wall Street มาจากเป็น hedge fund อะไรเงี้ยนะครับ
อืม
ทีนี้ผลของการเปลี่ยนแปลงในตลาดการเงินเนี่ย มันมันก็จะมีตัวอื่นๆด้วยใช่ไหมครับสินค้าโภคภัณฑ์มีทองคำมี
ครับ
พวกคริปโตอะไรทั้งหมดอะฮะ มันมีผลทั้งหมดมันมันมันคาดการได้อะที่จะที่จะ
อืม
ทำทำธุรกรรมเพื่อหาประโยชน์จากช่องว่างตรงนี้
อืม
ฮะ
ครับ
แล้วอันนี้ก็อาจจะเป็นการตอบแทนกลุ่มทุนที่สนับสนุนตอนเลือกตั้งก็ได้
แต่ทีนี้ <laughs> เป็นไปได้ครับ
เพราะว่าเพราะว่าเราจะสังเกตเห็นได้ชัดว่าทรัมป์เนี่ยเขามีความใกล้ชิดสนิทสนมกับกลุ่มทุน อย่างมากเลย
อืม
เมื่อเทียบกับประธานาธิบดีคนอื่นถูกไหมฮะ
ครับ
คือคือปกติประเทศที่มีความเป็นประชาธิปไตยมากเนี่ยนะฮะ เขาจะไม่ไม่ปล่อยให้คนที่มีฐานะร่ำรวยมากๆเนี่ย ขึ้นมาเป็นผู้นำทางการเมืองนะ
อืมอืม
อ่าคือคือคือเราสังเกตดีว่าผู้นำทางการเมืองของประเทศประชาธิปไตยเนี่ยมันจะไม่ใช่มหาเศรษฐี
อ่ะ
ก็ก็เป็นก็เป็นส่วนมากจะเป็นนักการเมืองมืออาชีพถูกไหมฮะ ส่วนมากจะเป็นนักการเมืองมืออาชีพมากกว่า นะ
อืม แล้วถ้ามองกลับมาที่ประเทศไทยล่ะครับ
อันนี้เป็นผมเป็นข้อสังเกตของผมเฉยๆนะฮะอาจจะไม่ถูก
ครับครับ
ก็ได้ครับ
อืมครับเพราะอ่ะถ้าดูอย่างบ้านเราตั้งแต่สมัยคุณทักษิณก็นั่นก็ไม่ใช่อยู่แล้วถูกไหมครับนั่นก็เป็นนักธุรกิจ
คือคือกรณีของไทยนี่มันมันต่างจากประเทศที่มีพัฒนาการประชาธิปไตยมากกว่าเรา
อ่าฮะ
อันนี้เราเข้าใจได้คือคือประเทศอย่างไทยอย่างเอเชียบางประเทศหรือในแอฟริกามันมันก็ธรรมดาที่ที่คนมีอำนาจทางเศรษฐกิจเนี่ย
อืม
จะขึ้นมามีอำนาจทางการเมืองถูกไหมฮะ
อืมอืม
เพราะว่ามันมีความเป็นมันนี่ politics สูง
อืมหืมอืมหืม
ถูกไหมฮะ แล้วมันก็จะมีการซื้อสิทธิ์ขายเสียงอะไรกันเยอะแต่แต่ประเทศที่มีความก้าวหน้าทางประชาธิปไตยอย่างยุโรปอย่างสหรัฐเนี่ยนะ
อืม
มันไม่ควรจะเป็นอย่างนั้น
ครับ
นะแต่ถ้ามันเป็นเนี่ยแสดงว่ามันต้องมี บางอย่างซึ่ง ผิดปกตินะซึ่งความผิดปกติอันเนี้ย มันก็เกิดจากเหตุปัจจัย มันไม่ได้เกิดขึ้นลอยๆอย่างเช่นคนที่เลือกทรัมป์เนี่ย แล้วทรัมป์มีแนวทางแบบประชานิยมฝ่ายขวาเนี่ยนะฮะ
อืมหืม
มันก็เป็นเพราะว่าโลกาภิวัตน์เนี่ยการค้าเสรีในช่วง สามสิบสี่สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ย มันทำให้คนสหรัฐจำนวนหนึ่งตกงานว่างงาน
อืม
แล้วมันทำให้อุตสาหกรรม ส่วนหนึ่งเนี่ยแข่งขันไม่ได้
อืม
แต่จริงๆเนี่ยสหรัฐเนี่ยเขาเขายกระดับขึ้นไปแล้วคือเขาเขาไปผลิตอย่างอื่นซึ่งมันใช้นวัตกรรมสูงถูกไหมฮะ
อืม
แล้วก็การผลิตซึ่งมันเป็นการผลิตพื้นฐานเนี่ย ก็ไปผลิตที่ประเทศอื่นแล้วก็นำเข้าถูกๆไม่ต้องเก็บภาษีมากซึ่งมันก็ควรจะดีถูกไหมถ้าถ้าคิดในแง่องค์รวมอ่ะไม่ได้คิดแบบเฉพาะเฉพาะส่วนใดส่วนหนึ่งของระบบเศรษฐกิจ
อืม ครับ
คือคุณก็ไปผลิตอะไรที่เป็นนวัตกรรมสูง เป็นสิ่งที่มีมูลค่าสูงสุด ในในห่วงโซ่อุปทาน แล้วคุณก็คุมทรัพย์สินทางปัญญา
อืม
อะไรที่ มันต้องใช้แรงงานมาก ใช้ ผลิตแล้วมันมีผลกระทบกับสิ่งแวดล้อม หรือผลิตแล้วเนี่ยมันก็มีมูลค่าไม่สูงคุณก็ ก็ไปผลิตที่ที่ประเทศอื่นแล้วก็นำเข้ามา โดยไม่ต้องมีกำแพงภาษีหรือภาษีต่ำๆมันก็เหมือนผลิตในประเทศตัวเองนั่นแหละ
อืม
ถูกไหมถ้าถ้าเรามองอ่ะ ถ้าเรามองแบบแบบมองว่าโลกนี่มันไร้พรมแดนเนี่ย
ครับ
จะไปผลิตตรงไหนก็ได้ นะไปผลิตตรงไหนก็ได้แล้วก็นำเข้ามา โดยไม่มีภาษี มันก็เหมือนผลิตในประเทศตัวเองแต่โอเคมันอาจจะมีประเด็นเรื่องผลที่มีต่อตลาดแรงงาน
อืม
แต่ว่าตลาดแรงงานเนี่ย ถ้าคุณสามารถที่จะเคลื่อนย้ายคนเนี่ย จาก sector หนึ่งไปยัง sector หนึ่งได้เร็วพอได้มีประสิทธิภาพพอได้อย่างมีความยืดหยุ่นพอเนี่ยมันก็ไม่ใช่ปัญหาไง
อืม
แต่ปัญหามันคือว่ามันไม่สามารถทำอย่างนั้นได้ทั้งหมดเพราะว่ามลรัฐตอนกลางของประเทศเนี่ย มันพึ่งพิงอุตสาหกรรมบางอย่างซึ่ง อย่างอุตสาหกรรมยานยนต์อุตสาหกรรมหนักบางอย่างที่ ที่มันมันสูญเสียความสามารถในการแข่งขันแล้วมันมีการย้ายฐานการผลิตไปต่างประเทศไปเม็กซิโกไปแคนาดาเพราะว่า มันเปิดเขตการค้าเสรีถูกไหมฮะ
อือหือ
คนเหล่านี้ก็เดือดร้อนอ่ะแล้วคนเหล่านี้เป็นฐานทางการเมืองของโดนัลด์ทรัมป์
อืม
ใช่ไหมฮะ
แต่การที่อเมริกาเขาอนุญาตให้มี super PAC ใช้เงินได้ไม่จำกัดในช่วงหาเสียงเลือกตั้งเนี่ยมันก็ เลี่ยงไม่พ้นไหมครับที่จะได้นักธุรกิจที่อาจจะร่ำรวยเนี่ยมาเป็นหัวหน้าพรรคคือโดยเฉพาะยิ่งทรัมป์ที่มี charisma อยู่แล้วเนี่ยครับอาจารย์
อันอันนั้นก็อันนั้นก็จะเป็นปัญหาอันหนึ่งซึ่งซึ่งถ้าคุณวารินเคยอ่านหนังสือเล่มหนึ่งคือ มันเป็นหนังสือที่พูดถึง ความจำเป็นในการที่จะต้องปฏิรูประบบเลือกตั้งของสหรัฐเนื่องจากว่า กลุ่มทุนขนาดใหญ่เนี่ยมีอิทธิพลต่อการกำหนดแคนดิเดต เยอะมากเพราะว่าเป็นผู้ผู้ donate ไงผู้ผู้บริจาคถูกไหม ถึงแม้ตัวประธานาธิบดีจะไม่ใช่นักธุรกิจเนี่ยแต่เขาอาจจะอยู่ภายใต้อิทธิพลของธุรกิจขนาดใหญ่ได้ เพราะเขาต้องรับเงินบริจาค เนื่องจากว่าค่าใช้จ่ายในการชิงตำแหน่งประธานาธิบดีเนี่ยมันสูงขึ้นเรื่อยๆถูกไหม แล้วอันนี้มันก็เป็นสิ่งที่เบอร์นีแซนเดอร์เนี่ยเขาก็
อืม
เขาก็พูดถึงและวิพากษ์วิจารณ์มาตลอดว่าอันเนี้ยมันไม่ใช่ประชาธิปไตย มันไม่ใช่มันมันไม่ใช่ people democracy แล้วนะฮะ มันเป็นประชาธิปไตยของกลุ่มทุนขนาดใหญ่ ซึ่งในที่สุดเนี่ยมันก็เกิด เกิดคณาธิปไตย
อืม
คือคือ คือ เบอร์นีแซนเดอร์เนี่ยเขาก็เคลื่อนไหวรณรงค์อยู่ตอนนี้ว่าตอนเนี้ยสหรัฐมันไม่ใช่ประชาธิปไตยแล้วมันคณาธิปไตย ของกลุ่มของกลุ่ม elite ของกลุ่มคนร่ำรวยถูกไหมฮะ
อืม
อันนี้ก็เป็นเป็นปัญหาเป็นปัญหาอันหนึ่งนะแต่แต่ว่ามันจะพัฒนาต่อไปยังไงเราก็ต้องคอยติดตามนะฮะ
อืมครับ
แต่การที่ มันมีนโยบายหลายอย่างที่ที่มันทำให้ประชาชนเดินดินทั้งหลายได้รับผลกระทบเนี่ยไม่ว่าจะเป็นค่าครองชีพเงินเฟ้อหรือแม้กระทั่งการขาดแคลนสินค้าเนี่ย อันเนี้ยมันก็ทำให้ แนวทางแบบทรัมป์เนี่ยมันถูกตั้งคำถามมากขึ้นนะ แล้วเราก็จะเห็นได้ว่าคะแนนนิยมเขาก็ตกลงมากใช่ไหมครับแล้วมีการชุมนุมประท้วงอย่างมาก
อืม อืม
อันนี้ก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่เขากลับลำนะกลับลำในแง่นโยบายเริ่มทับ
อืม อืม
ทบทวนถูกไหมฮะ
อืมอืมครับ
คือถ้าเราไม่มองว่าอันนี้มันเป็นกลยุทธ์ในการ ต่อรองทางการค้าคือขึ้นไปสูงๆก่อนแล้วดึงลงมา
ครับ
แต่ส่วนหนึ่งเนี่ยมันมันถูกกดดันโดยประชาชนด้วยโดยกลุ่มผลประโยชน์โดยประชาชนด้วยที่เดือดร้อนนะฮะครับ
ครับ ครับครับอาจารย์มองว่าตอนนี้ของเราอยู่ที่ไหนครับในเกมนี้ประเทศไทย
ผมเอ่อผมมองว่าไทยก็น่าจะมีข้อเสนอที่สหรัฐรับได้นะฮะ
ครับ
แล้วผลกระทบที่มีต่อภาคส่งออกไทยเนี่ย ก็อาจจะไม่มากอย่างที่อย่างที่ คาดการไว้เดิมนะครับ อย่างเช่นเรา เราพูดถึงเรื่องการจะสั่ง สินค้าที่เป็นสินค้าเกษตรเนี่ย มากขึ้นจากสหรัฐ
ครับ
ซึ่งสินค้าเกษตรเนี่ยมัน เป็นสินค้าที่ผลิตในพื้นที่ซึ่งมันเป็นฐานสนับสนุนทางการเมืองของสหรัฐไง
อืม
งั้นเราเราเจรจาเนี่ยเราเหมือนบอกว่าเราเจรจาเราซื้อของคุณมากขึ้นเนี่ย เราเพื่อช่วยเหลือประชาชนสหรัฐนะ แล้วช่วยแก้ปัญหาให้คุณด้วย อันนี้มันมันน่าจะเป็นบวกบวกเพราะว่าเราเราเอาเข้ามาเนี่ยเราก็เอาอาหารมาแปรรูปได้ถูกไหมเพราะเราเรามี
อืม
มีโครงสร้างพื้นฐานที่จะทำตรงนี้ได้ได้เยอะอยู่แล้ว
อ่าฮะ
เราเรานำสินค้าเกษตรเข้ามาแล้วก็แปรรูปแล้วก็ส่งออกถูกไหมเพิ่มมูลค่าไปนะฮะ
อืมอืม
อย่างน้ำมันอย่างพลังงานเนี่ยเราก็สามารถซื้อได้อาวุธยุทโธปกรณ์ ก็อาจจะสร้างความพอใจต่อสหรัฐมากขึ้น ส่วนสินค้าเกษตรบางตัวเราก็ต้องดูผู้ผลิตภายในด้วยว่าจะมีผลกระทบหรือไม่อย่างไรนะฮะมันก็ต้องดูดูทั้งสองด้านนะครับ
อืมครับ
ส่วนประเด็นเรื่องที่สหรัฐเขาเรียกร้องมาตลอดเรื่องการเปิดเสรีภาคบริการเนี่ย ถ้าผมเป็นรัฐบาลเนี่ย ผมก็จะยินดีที่จะเปิดเพราะว่ามันก็จะไปลดอำนาจผูกขาด ของอุตสาหกรรมบริการในประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมการเงินอุตสาหกรรม โทรคมนาคมถูกไหมฮะ
อืมครับ
อันนี้คือเปิดเปิดตลาดแล้วมันดีกับประชาชนนะ
อืม
แล้วก็มันก็จะมีมี คู่แข่งมากขึ้นก็จะมีการแข่งขันมากขึ้นประชาชนก็จะมีทางเลือกมากขึ้น
ครับ
แต่เราก็ต้องทำให้มันพอดีด้วยนะ คือทำมากเกินไปก็กลายเป็นว่ากลุ่มทุนสหรัฐก็
อืม
เข้ามาเทคโอเวอร์
อ่าฮะ
อุตสาหกรรมไทยหมดเพราะว่าทุนเขาใหญ่กว่าถูกไหมฮะ
ครับครับ
มันก็ต้องทุกอย่างก็ต้องอยู่บนความพอดีครับ
ครับ ขอบคุณมากครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับครับ
สวัสดีครับ